ไปห้าปลาหมึกถึงเกาะสีชังนะครับ เพื่อจะมาผัดชาครับได้มาแล้วครับวันนี้ปลาหมึกผัดชาครับ อยากกินผัดชาต้องได้กินครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนใน ปลาหมึกผัดชา นี่เครื่องปรุงครับ กระเจียวเทียมพริก พริกพริกครับ ผัดหอมก่อนนะครับ ลงท้ายหอม จะก็ลงปลาหมึกเลยนะครับ ปับปลาหมึกลงไปแล้วนะครับปลาหมึกครับปลาหมึกนี่พัดเบาๆนะครับพัดน้อยๆ ปลาหมึกเป็น ที่สุกไว้นะครับ แค่ตุกไว้นิดหน่อยมันก็สุกแล้วใส่ปรุงรสเลยครับน้ำมันหอย ชูรส รสดี น้ำตาลทรายนิดนึง เครื่องปรุงธรรมดาธรรมดาครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับปัดเลยเชี่ยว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  อะไรกันลงเลยครับกระชาย ใบมะกรูดพริกไทยอ่อน มะเขือเปราะหั่นชิ้นเพื่อสวยงามตามด้วยมะเขือพวงนิดหน่อยครับ ปับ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 โอ้ยผักหรือเม็ดวันนี้ครับ ปลาหมึกช่องตัว ผักโขมหนึ่งครับเจ้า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  ปลาเขียวนิดหน่อย ตามด้วยใบกะเพราเป็นอันเรียบร้อยครับ ลงจานได้เลยครับผม เตรียมกินครับ วันนี้เรามีแค่ประเทศนะครับ นี่เป็นฝีมือของเขานะครับตกมึกนี่ผมปลดอย่างเดียวครับ นานูครับจากเพชร ชอบตกปลาบาตกมึกนะครับ ตกมาเองก็ต้องมากินเองครับ จ้าพริกด้วยครับต้องกินกับพริก พริกไทยอ่อนอ่อนอ่อน นานๆนี่ต้องกินกับลูก นุ้ยกินไหมด้วยไหมนี่ผัดชา ปลาหมึกชิ้นโตๆ อืมอืม มันเค็มเหมือนเดิม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและได้กดติดตามคลิปวิดีโอช่องบ่าวหวันครัวใต้โปรดติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ